พี่น้อยนะคะ เข้าโรงพยาบาล มาผ่าตัด เนื้องอกในคอนะคะ ต้องผ่าตัด เนื้องอกในคอเพื่อตรวจให้รู้ว่าเป็นอะไร แต่หมอเขาสันนิษฐานว่าเป็นมะเร็ง นะคะ มะเร็งกล่องเสียง มะเร็งลำคอ วันนี้ก็มาตัด มานอนโรงพยาบาล2 วันแล้วค่ะ ตั้งแต่เมื่อวาน แล้วก็วันนี้ ผ่าเสร็จแล้วแต่อาการดีนะคะ กินข้าวได้ ร่างกาย ห้องจ่ายยา ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล อันนี้มาเฝ้า มาให้กำลังใจ ทั้งลูกชายแล้วก็ลูกสาว อันนี้ก็ ทั้งมาให้กำลังใจแล้วก็ขับรถมาส่งดูแล อันนี้ก็คนป่วยอีกหนึ่งคน พี่ชายก็ ตัดก้อนเนื้อไปตรวจ ที่คอ น้องสาวก็ดูเอลค่ะ ดูเอล ที่จับด้วย เนี่ยจับเอลไปเนี่ยจับเนี่ย บอกว่าเงินปัด
มันเลยลั่นแล้ว <laughs> มันรัดเปี้ยเนี่ย
นี่ หมอบอกว่า คือเคย อันจริงๆมันเป็นโรคเดิม หมอเคยบอกว่าเป็น ข้อต่อหมอนรองกระดูกเคลื่อน แล้วก็ทำให้เส้นปลายประสาทของตรงเนี้ย ตรงสันหลังตรงเนี้ย มันอักเสบ
อืม
วันนี้ก็เลยมารับยา ช่อง6 <laughs> ไม่ใช่3579นะ
เชิญคุณอมรวัฒน์ติดต่อรับยาช่องเบอร์
อ่าฮะ
5ค่ะ
นึกว่าช่อง 7
<laughs>
ช่อง 6นี่เอง มีด้วยเหรอช่อง 6
เดินตอนนี้ก็กลายเป็นคนเดินกระเพกกระเพก แต่ว่ากินยาเดี๋ยวคงดีขึ้น
อืม
เคยเป็นครั้งหนึ่งเดินไม่ได้ไป3 วัน
<laughs>
จริงๆหมอห้ามเดินทางแต่ว่าหน้าที่การงานเรามันห้ามไม่ได้ มันต้องไป รอรวยก่อน รวยแล้วจะหยุด
เมื่อไหร่ ยังไม่รู้
เจ้าหนี้โทรตามได้ไงเนี่ย
<laughs>
<laughs> สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย